อ่านี่สวัสดีครับว้าววิวสวยๆวันนี้ผมมาอยู่กับคุณพ่อเจ้าของเลย นี่แปลงนี้เลยที่มีบ่อน้ำที่มีไร่นาสวนผสมมานะไร่ละแสนกว่าบาทอ้าวอยากรู้เป็นไงเดี๋ยวไปคุยกันอ้าวกลับกล้องก่อนนะอ่าอยู่กับบรรยากาศแต่วันนี้ฝนครึ้มนิดนึงนะฤดูฝนในฤดูหนาวนะครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมพ่ออู๊ดครับ <laughs> ครับครับชื่อเล่นชื่ออู๊ดเรียกง่ายๆอ่าตอนแรก
พ่ออู๊ดเนาะ โอ้พ่ออู๊ด วิวสวยจังเลยอะครับ เราอยู่อยู่ที่ไหนกันครับ
ก็ ปกติก็อยู่บ้านยโสธรตอนนี้มาอยู่มหาชัยสมุทรสาคร
อ๋อพ่อเป็นคนยโส
ครับครับ
แล้วมาทำงานอยู่ที่
ครับมาค้าขายกันอยู่ที่นี่
สมุทรสาคร
ใช่
แล้วที่ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนกันครับ
ที่นี่เอ่ออำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแยกหมู่บ้านตะลุงเหนือ
เขาเรียกว่าเอาพูดง่ายเลยทวนใหม่คือบ้านตะลุงเหนือ
บ้านตะลุงเหนือ
อำเภอเลาขวัญ
อำเภอเลาขวัญอ่า
จังหวัดกาญจนบุรี
กาญ กาญจนบุรีใกล้กับ
อันนี้มัน มันมันติดสุพรรณเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันอยู่ใกล้อู่ทองประมาณยี่สิบกว่ากิโลเนี่ย
อ๋อพ่อแปลงเนี้ยเออมันกี่ไร่เนี่ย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 
ทั้งหมดก็สิบไร่เต็ม
สิบไร่เป๊ะเลยเป็นคุดแดงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ คุดแดงคุดแดง
อ๋อ
อ่า
เอ่อเดี๋ยวคุณพ่อพาเดินชมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
มันมีมันติดถนนสองด้านใช่ไหมครับ
สองด้านข้างหลังก็สาธารณะข้างหน้าก็สาธารณะถนน
ข้างหลังเนี่ยสาธารณะคือเป็นถนนลูกรังใช่ไหมครับ
ครับ ถนนยังไม่ได้ลงลูกรัง <laughs> โดนดินอยู่
อ่าตรงนี้ข้างหลังเป็นถนนดิน
อ่าข้างหน้าโรยลูกรัง
ข้างหน้าเป็น ลูกรัง
อ่า
ลงจากลาดยางเยอะไหมครับ
ก็ประมาณห้าร้อยเมตรเมื่อมาถึงที่เนี่ย
ประมาณห้าร้อยเมตร
ครับ
ตอนที่พ่อซื้อไปเนี่ยมันเป็นทุ่งนาอย่างนู้นเหรอ
เป็นทุ่งนาแบบนี้เลยต่ำๆนี่เราก็ขุดใช้ดินในในในบ่อที่ขึ้นมาถมถนน
อ่ามาถมมี
ทำโคก
มีบ้านคนด้วยเนาะ
มีข้าง
อ่าพ่อพ่อพาเดินชมนิดนึงฮะ
ๆได้ได้ครับ
พ่ออุดพาไปข้างหน้าเลยครับ อ่า
ก็เอาต้นไม้มะพร้าวกล้วยมาลงไว้ <laughs> อ่า
วิวมันสวยนะ แล้วข้างอันนี้เราอยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคุณพ่อตอนนั้นเห็นบอกว่า
ข้างหน้านู้นตรงนั้นจะทำที่ปลูกบ้านทางนู้นถมสูงไว้หน่อย
ถมสูงเลย
ครับทางเข้าทางนู้นต้นต้นสะเดาใหญ่นู้นน่ะ
เอาดินจากที่เราเนี่ยนะถมฮะ
อ่าเอาจากในบ่อเนี่ยขุดบ่อนี่เนื้อที่ขุดหนึ่งไร่
ครับ
เอาดินลงไปลึกประมาณเจ็ดเมตรอ่ะขุดลึก
ครับผม อ่าพ่อก็ปลูกมะพร้าวใช่ไหม
อ่ามะพร้าวกล้วยไม้
มะพร้าว กล้วย
แล้วก็มีกอไผ่ผสม
อ่าเห็นได้ข่าวว่าพ่อขายไร่ละแสนแปด
ครับว่าจะขายเท่านั้นนะครับไม่ <laughs> ครับ
แสนแปดเท่านั้นพอ คือแล้วเสร็จแล้วปุ๊บขายแล้วพ่อจะไปอยู่จังหวัดอะไรล่ะครับ
ก็กลับอยู่ยโสธร
กลับยโสเลยนะ
ครับที่นู่นก็มีที่อยู่
อ่า พ่อตอนขุดบ่อนี่เห็นว่าหมดเงินไปหลายแสนเหมือนกัน
หลายตาเหลืองวิไลเขาขุดให้หลายตังค์นะครับ
อ๋อโอ้โห โฆษณาเลยให้เขาเลย
<laughs> โฆษณาให้เลยเขาฝีมืออยู่
ครับพ่อมันมี มันมีบ่อกี่บ่อครับ
มีบ่อนี่บ่อใหญ่ข้างบนนู้นก็เป็นบ่อทรงรูปเลขแปดเลย
ครับ
ศพสองบ่อเท่ากับสองบ่อ
พ่อพอทำถนนไปสองด้านเนี่ยเดินทั้งเดินเดินฝั่งไหนดีพ่อ
ได้ทั้งสองด้านเลยถนนเชื่อมกันหมดเลยในสวนเนี่ย
ไปไปฝั่งนู้นดีกว่าพ่อไปฝั่งนู้น
ได้ทางโน้นก็ทางโน้นก็ได้ถนนเรียบ
อ่า ครับหน้ากว้างเราเนี่ยนะข้างหลังเราก็คือจากต้นมะขามต้นนู้นน่ะนะ
ใช่
ไปถึงนู้นอ่ะโคนต้นกล้วยเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่นะ
ครับ
ใกล้ๆนั่นแหละ
อ่าไฟฟ้ามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมพ่อ
ข้างหน้านู้นนะห่างประมาณ
ครับ ประปาล่ะพ่อ
ประปาก็ยังไม่มามาอยู่ช่วงนู้นเลย
อ่าข้อดีมีข้อเสียมีข้อดีคือราคามันไม่แพงมาก
ครับ
แล้วก็มันทำผสมแล้วตอนนั้นน่ะพ่อซื้อเนี่ยเกือบเกือบล้านแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ราคาสูงเลย
อ่าซื้อไว้แล้ว กะจะมาอยู่
กาจะมาอยู่ไหน
แล้วก็ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่มันไกล
อ่า ก็อย่างที่บอกเฉพาะเฉพาะลงทุนเนี่ย
<laughs> อืม
พวกนี้ผมหมดเยอะเหมือนกัน
เยอะเยอะ
ครับพ่อพาพาเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
คิดจะซื้อที่ดิน เลือก บอยเศรษฐีนาคราช
แถวนี้น้ำท่วมไหมครับเนี่ยฮะ
ไม่ท่วมนะน้ำไม่ท่วมไม่เคยท่วมเลยน้ำนี่ตั้งแต่ขุดบ่อนี่น้ำไม่ไม่ไม่แห้งก็ยังเก็บน้ำอยู่ได้
อ่า
แต่ข้างๆนู้นก็ไม่มีน้ำ
ครับผม เอ่อหมู่บ้านแถวนี้มีบ้างไหมฮะหรืออยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้านู้นทางเข้าหลังวัดตะลุงเหนือเข้ามา
อ่า ใครงงก็คือให้จับวัดตะลุงเหนือแล้วกันเนาะ
อ่า
อ่าอ่าตำบลอะไรนะหนองประดู่ป่ะ
หนองประดู่
ตำบลหนองประดู่อ่าบ้านตะลุงเหนือแล้วกัน
อ่า อ่า
นะครับ
หนองประดู่
อ่าเพราะฉะนั้นคนซื้อก็สบายใจได้ว่ามันคือโฉนดคุดแดงอ่าไม่ต้องเป็นอะไรมากมายนะครับทีนี้เรามาในช่วงของปลายฝนมันก็จะดูแล้งๆนิดนึงเนาะ
อ่า อ่า
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งแดดไม่มีเลยฝนมามืดเลยนะครับ
<laughs> ก็เดินสบายหน่อยมันจะไม่แฉะ
อ่าพ่อทำทางรถวิ่งไปหมดเลยใช่ไหม
<laughs> รอบเลยรอบสวนเลยทะลุ
รอบด้านเลยใช่ไหมครับ
แล้วตรงกลางก็ตัดกลางได้
ครับนู่นน่ะสุดเขตเรานู่นน่ะทั้งหน้าเลยนะครับ
โอ้นะฮะต้นไม้ใหญ่
ไปพ่อพารบกวนผมรบกวนหน่อยนะครับ
อ่า
พ่อรู้ไหมทิศไหนทิศเหนือทิศใต้
เหนือน่าจะทางนี้
ตรงนู้นตะวันออกป่ะ
ทางนี้ตะวันออกขึ้นทางเนี้ย
อ่าตะวันออกอยู่ตรงนู้นนะครับ
อ่าเฉียงทางเนี้ยเฉียงเฉียงเนี้ย
อ่าแล้วบ่อที่พ่อขุดเนี่ยมันเป็นลักษณะบ่อสเต็ปด้วยคือไม่ได้ขุดแบบทีเดียว
อ่ามันสามตะพักลงไป
อ๋อสามสามพัก
สามพัก
สามช่วง
อ่าแมคโครลงไปนั่งได้
ครับ
<laughs> ทีละขั้นละขั้น
อ่าลึกไหมครับพ่อบ่อนี้
ทั้งหมดเจ็ดเมตรอ่ะ
ลึกอะนะ
ครับเจ็ดเมตร
โอ้โห ดินทั้งหมดก็คือมันมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
อยู่ริมคำสร้างถนน <laughs> เมตรเมตรห้าสิบอะถนนสูงจากพื้นเดิมมา
อ่า อ๋อสูงกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
ค่ะสูงกว่าเดิมเนี่ยท้องนาเนี่ยเมื่อก่อนมันพื้นเดียวกันเนี่ย
ครับ
ทีนี้เรามาทำถนนให้รถวิ่ง
อ๋อแต่วิวภูเขามันสวยจังเลยนะครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้น้องโดนพาไปดูที่สวยๆกันนะครับไร่ละแสนแปดเอาไปดูกันเลย เดี๋ยวกลับกล้องกันนะโอ้ที่สวยครับที่สวย ข้อดีมีข้อเสียก็มีนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่านี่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 อากาศจะอึมครึมนิดนึงนะครับ นี่เลยเรามาอยู่ด้านท้ายนะครับอันนี้คือด้านท้ายนะนี่บ่อน้ำนี่อยู่ในที่เราทั้งหมดเลยแล้วก็มีหุบเขาอ้าวนี่เห็นไหม อ่ะตามไปดูกันเลยครับ อ่านี่นี่นี่ให้ดูบรรยากาศ อ้าวสวยไหมเล่าด้านท้ายนะครับอ่าเป็นไร่นาสวนผสมนะครับอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีอ่าราคาถือว่าไม่ได้โหดร้ายไม่ได้แพงนะครับ อ่า เจ้าของมาอยู่กับผมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปคุยกันเอาไปดู ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ย เนี่ยยาวๆนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ภูเขานั้นที่เห็นก็คืออยู่ที่เมืองกาญเรานี่แหละอ่ะอยู่ที่เลาขวัญเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ก็โอเคนะบ้านคนก็มีแต่ไม่เยอะมากนะครับแถวนี้มีฟาร์มหมูบ้างนะบอกเลยว่ามีบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีกงมีกลิ่นอะไรบ้างต้องบอกก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้บินไล่ไล่ดูทิศทางให้ดูนะครับ อ่ะประมาณนี้พอ อ่ะไปดู เนี่ยครับ เห็นไหมฮะบ่อน้ำมันก็จะสูงสูงประมาณนี้นะครับเห็นไหมที่อยู่ในที่เราทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินหน้า ไปลองไล่ดูนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่บินไม่สูงมากนะครับยี่สิบกว่าเมตร นี่ก้มหน้าให้ดูก่อน เนี่ยครับ เป็นไงเป็นไงบ่อนี่คือการขุดคือทางเจ้าของท่านขุดให้ไม่ไม่ ไม่ไม่ตรงเป๊ะอะนะนี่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  ถนนนี้อยู่ในที่เรานะครับถนนจริงๆอ่ะติดถนนสองด้านนี้อยู่ด้านหัวด้านท้ายอันนี้ผมอยู่ด้านท้ายนะครับ อ่า ไปบินไปดูข้างหน้าอีกนิดนึง บินไปเรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวก้มหน้าให้ดู เนี่ยฮะ ก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับไม่ได้แรงไม่ได้อะไรมากนะฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ หมุนให้ดูก่อน ส่วนนี้จะเป็นบ่อเลขแปดอ่าเดี๋ยวไปเดินหน้าไปดูนิดนึง ไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป เนี่ยครับอันนั้นคือถนนด้านหน้าอ่านี่เห็นไหมเป็นบ่อเลขแปดอันนี้เป็นดินถมนะครับดินในสระเราทั้งหมดขุดมาเพื่อถมนะครับ เนี่ย ปลูกกล้วยปลูกอะไรหมดเลยนะครับ รอบด้านเลยเห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยที่อันนี้คือบ่อนี่ก็คือบ่อนะแต่ผักบุ้งมันขึ้นครับผักบุ้งผักอะไรมันขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะเนี่ยไล่มาดูเรื่อยๆมองไปไกลๆก็จะเห็นฟาร์มหมูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมหมุนดูให้ดูรอบทิศ อ่า เงยหน้าก่อนปื๊ด บ้านคนมีแต่ไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากบอกไว้ก่อนนะครับ น่าเห็นไกลๆนู่นนะฟาร์มหมูครับไกลๆเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำนากันนะครับทำนาทำ พืชไร่กัน อ่าเนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้งนะเขาถ่ายไว้เขาถ่ายไว้ให้ให้เหมือนจะรอทำการเกษตรนะครับ นี่เนี่ยผมยืนอยู่ตรงท้ายรถนี่เห็นไหมมีรถยืนอยู่นี่ อ่า เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนั้นเป็นฟาร์มมีฟาร์มหมูอยู่อันนึงนะครับ บ้านคนจะอยู่แถบด้านหน้าครับอยู่ใกล้ๆวัดตะลุงเหนืออย่างที่บอกนะครับ นี่เห็นไหม แหล่งน้ำทางการเกษตรน้ำไม่เคยท่วมครับ นี่คือข้อมูลโดยเฉพาะทั้งหมด อ่า อ่ะโอเคก้มหน้าสักนิดนึง โอ้มันสวยตรงสระนี่นะครับทำอะไรได้เยอะเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินภาคสนามกันต่อเนาะ อ่ะไปเลย เมื่อกี้พ่อบอกว่าห่างจากกรุงเทพนี่พ่อประมาณได้ไหมครับ
ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบโลนะจาก
ร้อยร้อยสี่สิบ
จากจากนี่ไปมหาชัยนะที่วิ่งมา
มหาชัย
ครับ
อ่าแล้วเมื่อวานพ่อขับรถมาจากไหนเนี่ย
โอ้โหมาจากบ้านมันยโสธรนู่นนะ
ยโสมานี่โดยตรงเลย
<laughs>
กี่โลครับเนี่ย
โอ้จากนู่นหกร้อยกว่าโลฮะ
หกร้อยกว่าโล
แล้วก็มาพักที่ บังกะโลพัก <laughs> เช่ารีสอร์ทพักก่อน
เปิด เปิดรีสอร์ทพักกันนะอ่าก็เนาะเพื่อเพื่อมารีวิวให้มัน
<laughs> อ่า
ได้ชมบรรยากาศกันนะพ่อ
อ่า
พ่อมาก่อนพ่อซื้อเป็นอย่างนี้เหรอ ท้องนาอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเป็นท้องนาอย่างนี้เลยฮะนานาพื้นพื้นนาเดียวกันเนี่ย
อ๋อ แล้วก็มาพัฒนา
ครับแล้วก็จะมาทำว่าจะทำ
อ่า
สวนผสมไรนาสวนผสม
ครับ อ่าถ้าเกิดคนเขาชอบเนี่ยโทรหาพ่อโทรเบอร์อะไรพ่อ
<laughs> ก็ถ้าสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ สอง ครับ
อีกสักรอบครับ
ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ สอง
อ่าโทรหาพ่อได้เลยนะครับจับวัดตะลุงเหนือนี่วันนี้แม่เขาก็มาใส่เสื้อเขียวอะ
ครับ ครับ แล้วถ้าเอาเบอร์แม่ก็ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์
อ่าโอเคครับพ่อได้ทั้งพ่อได้ทั้งแม่เลยในการโทรหาอ่าหรือใครจะมาไม่ถูกนะเดี๋ยวผมจะแชร์พิกัดให้นะครับอ่าในในในคลิปนี้เดี๋ยวผมพยายามจะแชร์พิกัดให้ติดต่อหรือดูมาได้เลยนะครับท่านจะได้มาถูกได้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
โอ้ที่เราก็ลึกเหมือนกันนะพ่อนะ
หรือก็ <laughs>
ข้อเสียมันมีอยู่นิดหน่อยคือไฟฟ้ามันอยู่ข้างหน้านะพ่อเนาะ
อืม ใช่
ประปาก็ยังมาไม่ถึงถนนก็เป็น
อ่า
หินคุกหรือลูกรังประมาณ
ใช่ใช่
ห้าร้อยเมตร
ฮะ
อ้าวพ่อแล้วอันนี้สะเดาหรืออะไร
ต้นสะเดาสะเดาสะเดาดำ
อ๋อสะเดาดำที่เขาทำยานะ
ทำยาอ่าอันนี้สะเดาธรรมดาเดาเดามันอันนี้ออกดอก
อ่า อันนั้นเอาไว้ที่กินกับปลาดุกใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย
น้ำปลาหวานพ่อ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเพิ่งเก็บไปเมื่อวันก่อน
อ๋อ พ่อปลูกเองหมดเลยเหรอ
ปลูกเอง
กี่ปีแล้วเนี่ยพ่อ
<laughs> น่าจะสองปีมั้งถ้าเริ่มทำมาเนี่ย
สองปีสามปีประมาณนี้
สองปี
อ่าเพราะฉะนั้นเราสบายใจได้ว่าน้ำไม่ท่วม
เศษ ไม่ท่วม
ครับ
น้ำทางนี้ไม่มีใช้แต่ของเราน้ำยังเก็บอยู่ตลอดเลย
มันมาจากน้ำฝนใช่ไหมพ่อ
น้ำฝนน้ำมันมามันไปทางน้ำผ่านแล้วก็ลงบ่อเราอยู่นี่ตลอด
อ่าแล้วถ้าเกิดฤดูแล้งล่ะ
แล้งก็ไม่เนี่ยแล้งก็อยู่เงี้ยไม่
นี่ก็เริ่มแล้งแล้ว
แล้วไม่มีแห้งเลย
ก็อยู่ประมาณนี้
อยู่ขอบบ่อเนี่ย
มีปลาบ้างไหมพ่อ
ปลาเยอะในเนี้ยปลามันมาปลาธรรมชาติอ่ะ
คือมันมันมายังไงมันมากับน้ำ
มันมาจากทางโน้นก็มีแล้วก็มีทำท่อไว้ท่อใหญ่
อ๋อ
ท่อลูกใหญ่หนึ่งเมตรเลยไหลจากท้องนา เป็นทางน้ำมา แล้วเราทำทะลุทางนี้ให้เข้าไปนาเขาได้ เราไม่หวงน้ำ
ครับ
พอมันล้นจากบ่อก็ไปนู่นไปเลย
อ่าไปใช้ได้
เราไม่ได้ฝาง
เพราะแล้วยี่ถ้าบางคนเขาห่วงเรื่องสารเคมีว่าเอ้ยสมมติว่านาข้าวข้างๆเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว
อ๋อ
น้ำมันจะปนเปื้อนมาไหมพ่อ
มันก็มีบ้างอะนะ มันก็ต้อง
เอาตรงๆเลย
นะ มันต้องมีบ้าง เพราะมันท่อเราไม่ได้ปิด <chuckles>
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ถามว่ามันมีอันตรายไหมมันก็ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าอ่าถามว่าดีไหมมันอาจจะไม่ดีมากที่ฉีดยาฆ่าอ่าพวก
ก็ยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าอะไรเงี้ย
แมลง แต่สมัยนี้ไม่ฉีดมันไม่ได้
อืม
มันไม่ออกผลผลิต
อ่า
อ่าเพราะเอาโลกแห่งความเป็นจริงคุยกันนะครับ
อ่า
แถวนี้เขาทำนาปีละรอบใช่ไหมพ่อ
รอบรอบ
อ่าแล้วบางครั้งเขาก็ปลูกพวกข้าวโพงข้าวโพดอะไรกันเงี้ยนะ
อ่าปี มันถัดไปก็ปลูกมัน มันสำปะหลังก็มาก
ครับ
กับอ้อย
อ่า
มันสำปะหลังกับอ้อย
อ้อยไม่ค่อยเยอะช่วงนี้
ครับ ตรงนี้หลังๆก็เป็นป่ามันนะ มันสำปะหลัง
อ่า พ่อมันจะมีฟาร์ม
อ๋อ ฟาร์มนี่เขาจะมาสร้างฟาร์มหมู
อ่าถามว่ามีกลิ่นไหมเรายังดูอยู่มันมันยังไม่มีอ่า
อ่าตอนนี้ยังไม่มีเขายังไม่เลี้ยง <chuckles>
อ่าเอ้าพ่อนี่เป็นคนตรงนะ
อ่า เราก็บอกตรงๆเลย
ครับก็คือยังไม่มีเพราะยังไม่เลี้ยงคือถ้ามันจะมีกลิ่นมันก็เป็นฟาร์มปิดอะเนาะ
อ่า เขาว่าฟาร์มปิดเขาบอกว่าทำเรียบร้อย
อ่าเพราะฉะนั้นผมอุตส่าห์แหย่พ่อ
เนี่ย เนี่ยท่อน้ำ ท่อน้ำมาจากฝั่งนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูดิครับ
ทะลุ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาบอกว่าเขาจะพูดว่าไม่มีไม่เหม็นไม่มีเพราะว่ามันไม่มีไม่ไม่มีกลิ่นแต่พ่อบอกว่ายังไม่เลี้ยงเลย
<chuckles>
ให้ข้อมูลกันตรงๆนะครับ
เนี่ย น้ำเราไม่เรา
อ๋อ
เราไม่ปิดตายก็ว่าเขาขอน้ำให้ไปนาเขาบ้างให้ ให้ ให้ระดับน้ำมา
เอาไว้ช่วยเหลือกัน
เออ เราก็ไม่ปิดตายเขากลัวเราจะถมสูงแล้วปิดไม่ให้น้ำไปหานาเขา
อ่า ครับ
กลัวแล้ง
อ่า
นี่ท่อประมาณใช้ท่อกว้างหนึ่งเมตรอะ ความกว้างแต่จะยาวทะลุฝั่งสองสองฝั่งเลย
เหลือเฟือ อ่า คือง่ายว่าถ้าน้ำเราล้นมันก็จะผ่านน้ำไปได้
มันมันจะอยู่ อ่า มันจะให้ ให้พื้นเดียวเสมอกันนะให้อยู่ระดับ
อ่าเราเรา
ระดับนาเขา
เราไม่ปิดทางน้ำใคร
ครับ
อ่าครับพ่อ
ไม่ไม่อยากให้เพื่อนบ้านมีปัญหาอะไรอยู่กันแบบสบายสบาย
โอ้โห ครับผมผมชอบนิสัยพ่อเนี่ยคือขอโทษนะครับพ่อพ่อเกิดที่จังหวัดอะไร
อืม โอ้ บ้านเดิมอยู่จังหวัดปราจีนบุรี
อ๋อปราจีนบุรี
แต่ไปได้เมียอยู่ยโสธร
อ๋อ <laughs> ก็เลยไปอยู่ทางอีสาน
<chuckles> ครับ อยู่ภาคอีสาน
อ่า
ครับ
นี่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 บรรยากาศใช้ได้ครับ ใครที่ชอบแบบอ่ายังไงอะวิถีชีวิตอย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เหมาะเลยบางคนเข้ามาเขาจะซื้อแล้วแต่บอกเขาตรงๆว่ามีฟาร์มเขารับไม่ได้บางคนเขาก็ไม่ซื้อแต่เราให้ข้อมูลตรงๆมีอันนู้นฟาร์มหนึ่ง
อ่า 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 ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ข้างหลังฟาร์มหนึ่ง
อ่า
ฟาร์มเนี่ยมันเพิ่งมาสร้างหลังที่เราซื้อที่
ใช่ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไร เราก็ไม่รู้
แล้วผมถามพ่อตรงๆนิดนึงไหนๆพ่อก็พูดแบบตรงๆมาหมดแล้วพ่อไม่ได้ขายหนีเพราะหนีฟาร์มใช่ไหม
ไม่ ไม่เราก็จะไปแก่แล้วมันอยู่ลูกบอกอยู่แถวบ้านอยู่ญาติพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันดีกว่าว่างั้น
อ่าแต่ตอนนั้นพ่ออยากกับแม่อยากมาใช้ชีวิตแบบนี้
ใช่เราเห็นวิวเออมันมีผู้ <chuckles>
วิวภูเขา อ่าเพราะฉะนั้น คนซื้อต้องลองมาดูเอาแล้วกันนะครับไปพ่อเดินไปข้างหน้าสักนิดนึง
อ่า
แล้วตรงนี้มีบ่อไหมครับ
นั่นน่ะแล้วนี่เป็นคลองไส้ไก่รอบๆแล้วไปชนกับบ่อเลขแปดตรงนี้เราทำท่อทะลุมาหากัน
เนี่ยเนี่ยพ่อพ่อ แวะดูสักนิดนี่ครับ
แต่ตอนนี้มันน้ำมันเยอะมองไม่เห็นท่อหรอกมันอยู่ใต้ <chuckles>
อ่าแต่ตอนนี้ปัญหา
ใส่ท่อแปดนิ้วอ่ะ
โอ้ท่อแปดนิ้วใช่ไหมครับที่เห็นผักบุ้งเนี่ยเป็นรูปอย่างเงี้ยคือเป็นน้ำใช่ไหม
น้ำน้ำข้างล่างมันเป็นคลองผักบุ้งมันลอย
อ่า
เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมตรงนู้นเป็นวงรอบตอนแรกว่าจะปลูกทำผักสวนครัวตรงนี้ไง
เพราะ เพราะ ครับอืมพ่อเราเดินฝั่งนี้ดีกว่า
ได้
ลองเปลี่ยนมุมดู อันนู้นเขามีคนอยู่ไหมฮะ
มีมีตาก็อยู่
อ่ามีคนอยู่
มีบ้านอยู่
โอ้บ่อน้ำมันค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะ
เนี่ยขุดไว้หนึ่งไร่อะ
ป่าเปย ครับ
กว้างไร่นึงเลยเลย
เหมือนเราอยู่กับธรรมชาตินะพ่อนะ
<laughs> ใช่
ไอ้ที่อย่างเงี้ยไม่ได้แล้งเพราะเราตัดหญ้าใช่ไหม
อ่า
อ่าครับ
ตัดหญ้าหญ้ามันแห้งลง
ครับผม
ตัดตัดมันลงไป ให้ <laughs> มันคลุมหน้าดินให้มันชื้น
ให้มันมัน โล่งๆนะพ่อนะ
อืม
แล้วเวลารดน้ำต้นไม้นี่ปล่อยหรือไง
ตอนนี้ก็จะใช้สายยางเครื่องดูดเอาใช้เรือ
สูบเอา
เรือเรือเรือจูงลาก
อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนนี่ใส่ใส่สปริงเกิลแล้วมันไม่มาดูมันก็คนมาลักมางัดทุบแตกหมดแล้ว
มีรักด้วยเหรอ
โอ้โห <laughs> เราไม่ได้อยู่ประจำอ่ะมัน
อ๋อมันก็ไม่แน่นะพ่อเนาะ
มี นะ
อ่า
อยู่ไกลอ่ะ
เพราะ พ่อนี่ตรงนะ
<laughs>
<laughs> คือ
ทำไว้จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนทำเนี่ยตามต้นไม้เนี่ย
ครับ บางบางคนเขาไม่พูดนะพ่อนะอย่างนี้คนจะซื้อมาอยู่เอ้าแล้วงี้ฉันจะไม่โดนขโมยคักลักของตายเหรอ
หายหมด <laughs> อ้าวเราต้องมีคนอยู่
อ่ามันอดไม่ได้อ่าทำอะไรให้มันอ่าเหมือนกับว่ามีคนเฝ้ามีลงมีรั้วนะครับ
<laughs> นะ ต้องมี อ่าฮะ
อ่ะเนี่ย
นี่เราไม่ล้อมรั้วไม่ทำอะไรเลยต้นหนามเราก็ไม่ล้อม
ครับ คือเราไม่รู้หรอกคนปัจจุบันมันอะไรยังไงกันนะพ่อเนาะ
อ่า ฮะ
พ่ออันนี้คือถนนกว้างๆเลย
ถนนฟ้างรอบสวนเนี่ยทำรอบเลย
อ่าอันนี้ก็
ตัวนี้ถนนผ่ากลางตัดกลาง
อ่า เนี่ยฮะบรรยากาศ อ่ะโอเคพ่อเราไปเดินดูข้างหน้ากันนิดนึงครับที่บอกว่าจะปลูกบ้านนะครับ
อ่า
ใครสนใจก็อยากให้ติดต่อคุณพ่อโดยตรงเลยเพื่ออ่าคุณพ่ออุ๊ดเนาะ
ฮะฮะ
จะได้ มาดูทงดูที่กันนะครับ มันมีดีแล้วมันมีเสียมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ บางทีการพูดตรงข้อมูลหมดมันก็เป็นข้อเสียแต่เราไม่ได้สนใจพ่อ
ฮะ
บางทีเราไม่อยากไปให้ข้อมูลแบบไม่หมดเนาะ
ใช่เราก็พูดตรงๆแหละให้เขารู้ไปก่อน
อ่า เขาไปซื้อไปแล้วเดี๋ยวเขามารู้ที่หลังเนี่ยเขาก็เสียความรู้สึกเหมือนเรา
<laughs> เออ ใช่ใช่เราก็จะตามว่าแล้วเขาไม่มี
อ่า ใจเขาใจเรานะพ่อเนาะ
อ่าไม่ต้องเสียเวลามาดู
อ่า
ไหนๆถ้าถ้าเราบอกอย่างนี้แล้วมีฟาร์มก็มีฟาร์ม
อ่ามีก็คือมี
<laughs> ฮะ
อ่าบอกว่าขโมยขโจรเคยวางไว้มันมีหายบ้างหายก็คือหาย
<laughs> เพราะเราไม่มีใครเฝ้าเลยเนี่ย
อ่าครับผมนี่แหละคือเหตุผลที่เราเนี่ย จะต้องเหมือนกับว่าขาย
<laughs> ฮะ
อ่าเราปล่อยทิ้งไว้เราทำอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้มาอยู่นะพ่อนะ
ใช่ใช่
อ่า
ไกล
ไหนบ่อเลขแปดนะฮะ
นี่ฮะที่มีผักบุ้งจะทำเป็นกลมๆสองอันเหมือนเลขแปดเลยแหละตรงกลางมันก็ยื่นแหลมเข้าไป
อ่า ครับผม ผมผมเห็นเมื่อกี้ผมบินโดรนผมเห็นละส่วนหนึ่ง
ผักบุ้งมันขึ้นมันลอยเต็มหน้าหมดธรรมดาก็จะเป็นรูป วงกลม
ครับ ทำไมถึงขุดเป็นเลขแปดล่ะพ่อ
ก็เมื่อก่อนนี้เขา เสนอให้ทำว่ามัน โงเห้งสวยดีอะไร
สวยดี
คนจีนนิยมแปดเนี่ย
อ่า infinity พ่อเลขแปดเลขมงคล
<laughs> หาว่าโอเค
ไม่จบไม่สิ้น
เนี่ย มันก็เห็นไหมเป็นเลขแปด
อ่าเลขแปด ตอนนี้มันมองยากเพราะว่าผักบุ้งมันขึ้น
อ่าเนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ ดินทั้งหมดเนี่ยพ่อไม่มีขุดขาย
ไม่มีฮะไม่อยากขึ้นมาทำถนนแล้วก็ทำตรงนี้สูง
มีแต่ขุดถม เฉพาะถนนที่เราเดินเนี่ยพ่อพ่อบอกว่าเมตรครึ่งใช่ไหม
สูงขึ้นมา
ครับ
เมตรห้าสิบ
ครับผม นี่ใช่ไหมพ่อที่บอกว่าจะปลูกบ้าน
ใช่ตรงนี้สูงตรงนี้ทำไว้สูง
อ่าลักษณะนี้คือไม่ได้ทำเพื่อตั้งใจจะขายหรอกทำตั้งใจจะอยู่เองครับ
ตั้งใจจะอยู่แหละที่แรก <chuckles>
ลูกก็ไม่อยากให้มาด้วย
อืมไม่อยากให้มาแก่แล้วเพราะอยู่ไกลญาติพี่น้อง
อ่า ไฟฟ้ามาอยู่ตรงนู้นเนี่ยไฟฟ้าอยู่ตรงนู้นหมู่บ้านเนี่ย
นั่นนะ อีกหน่อยเขาทำฟาร์มปุ๊บเสาไฟใหญ่เขาก็มาถึงนี่แล้วก็ใกล้แล้ว
ครับ หน่อยเดียวพ่อ
แล้วก็ต่อจากนี้มาหน่อยนึง
ครับผมไหนพ่อกลับปลูกบ้านตรงไหน
นี่นะพื้นนี่ฮะ
ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่
อ่า
บริเวณเนี้ย
โอ้พี่อ่าพ่ออันนี้เอ่อที่
ด้านหน้าด้านหน้าถนนด้านหน้า
ที่ตรงนี้เกือบ ไร่กว่านะ
อ่าใช่
ที่ที่ที่ถมแล้วเนี่ยนะ
อ่าดินในบ่อขึ้นมาเป็นดินแข็งเนี่ย
อ่า ดินดาน
ดินก้นบ่อเลยได้แข็ง
คือที่พ่อที่เห็นมันเป็นเงี้ยมันไม่ใช่แรงคือเป็นดินก้นบ่อแต่ถ้าดิน
ใช่ใช่ดินก้นบ่อ
หน้าหน้าหน้าดินพ่อก็เอาไปปลูกต้นไม้
ใช่ใช่อยู่ข้างล่าง
อ่า ดินก้นบ่อดินลึกๆมันจะเป็นมีมีหินผสม
ใช่
อ่าเป็นดินผสม ถนนอยู่ตรงไหนพ่อ
นี่ไงริมรั้วๆเนี่ย
พ่อ พ่อพาผมชมนิดนึง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยมองไปก็ธรรมชาติทางนั้นเลยนะครับ
<chuckles> โอ้เช้าเช้าตะวันขึ้นทางนู้นน่ะ <chuckles>
ครับ ตรงภูเขาเนี่ยนะ
ครับ
อ่า ขอดูแค่ทางเข้า ฝนมันอึมครึมเนาะ
ครึมๆวันนี้ดีไม่ร้อน <chuckles>
เพราะเพราะมาอีสานมาเฮียตกไหม
ไม่ตกฮะ
ยังไม่มีใช่ไหมเขาว่าวันนี้วันแรกพ่อ
ครับไม่มีใช่ไหม อ่า
<laughs> วันแรกที่มันจะตก
<chuckles>
อ๋อ บรรยากาศถือว่าใช้ได้นะท้องไร่ท้องนาอันนี้เหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศเนาะ
ครับ ครับ
ชอบความสงบ ถนนนี่หน้าฝนมาได้ไหมพ่อ
ได้ก็ไม่ก็มันก็ไม่ท่วมนะไม่
ไหนไหม พอพอพาชมตรงถนนนิดนึงฮะขอตรงถนนนิดนึง
เนี่ย เนี่ยถนนทาง
ข้างหลังมันก็เป็นข้างหลังผมก็มาเมื่อกี้มาได้
ได้ได้
ที่ผมมาคือผมมาตาม จี พี เอส
<chuckles>
มาได้ครับ
เนี่ยไปนี่ก็เลี้ยวไปทางฟาร์มแล้วก็ออกถนนตรงนั้นก็ลาดยาง
นี่ นั่นน่ะข้างหน้าหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่าทางนั้นเป็นถนนลาดยาง
เนี่ย
ก็แขงอะไรหนองแกแดงอะไรกันนะ
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
<chuckles> ชาวชาวบ้าน
เนี่ยเนี่ยนะพ่อนะ
หนองแกแดง
ก็คือตรงออกไปปุ๊บ
ใกล้ๆเลี้ยวซ้ายไป
แล้วก็เลี้ยว ปื๊ดแล้วก็ไปออกลาดยางเลย
ใช่
ครับออกลาดยางตรงนู้นนะเนาะพ่อเนาะ
อ่านั่นแหละ
อ่า
ไม่ไกล
แล้วก็หน้ากว้างคือธงอันนี้
ใช่ไปสุดนั่นแหละ
ไปถึงธงอันนู้นประมาณสักหกสิบกว่าเมตรพ่อ
ใช่
ประมาณน่ะนะ
อ่า
ผมทวนใหม่เป็นโฉนดคู่แดงนะพ่อเนาะ
ชาพุทธแดง
ขายสิบไร่เนี่ยยกแปลงหมดเลยไม่ได้แบ่งขายในราคาหนึ่งจุด
ได้ครับหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด ล้านอ่าแล้วแล้วแปลงนี้ผมไม่รับค่าตัวนะพ่อนะ
อ่า
ผมบอกแล้วว่าผมไม่รับค่าตัวถ้าเกิดขายได้พ่อจะสร้างบุญเท่าไหร่ก็มาร่วมกันสร้าง
ได้ได้ ครับจะเริ่มสร้างบุญ
พ่อสร้างบุญอะไรก็ไม่ได้ซีเรียส
ครับ
คือผมอยากช่วย
ได้ได้
อ่าเพราะฉะนั้นเราไปส่งท่านผู้ชมข้างบนกันพ่อ
แล้ว ครับเราจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
อ่าเพราะฉะนั้นเราเอาข้อมูลตรงๆมาคุยกันพ่อพ่อพ่อกับแม่เป็นคนตรงผมก็ต้องตรงด้วยนะครับ
อ่า
ราคานี้ผมไม่ได้บวกนะพ่อนะ
ครับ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 
อ่าราคา คุณพ่อคุณแม่ทั้งหมดเมื่อก่อนเนี่ยแรกๆเนี่ยผมมารีวิวให้ยังขายตั้งเท่าไหร่ล้านเก้า
อ่า ล้านเก้า
อ่าทีนี้ลดราคามาแล้วด้วยเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
อ่า อ่า
อันนั้นก็ตรงไปนู่นเลย
อ่า
สะเดายักษ์นี่อยู่ในที่เราป่ะพ่อ
ใช่ที่เรา
อยู่ในที่เราเนาะ
อ่า
อ่ะโอเค
ส่วนใหญ่ตรงนี้ร่มเย็นเวลาหน้าดอกกับดอกเยอะเลยเนี่ย
ครับโหที่พ่อกับพ่อกะปลูกกี่ชั้นตอนนั้นบ้านหลังนี้
ก็ทำสองชั้น
กะไว้
อ่า
ถมสูงน่าดูเลยอะนะ
<laughs>
ขอเบอร์พ่ออุ๊ดอีกสักรอบครับ
ศูนย์เก้าสองสามเก้าสี่ห้าห้าสี่สอง
อ่า
ถ้าเบอร์ติดต่อของคุณแม่ก็ ศูนย์แปดหกแปดเก้าห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์
อ่าถ้าใครจะโทรมาสมมติจะมาไม่ถูกคือพ่อคงไม่สะดวกมารับแน่นอน
ครับมันอยู่ไกล
เดี๋ยวให้โทรหาผมเดี๋ยวผมบอกเบอร์ผมไม่นิดนึงนะพ่อนะ
<laughs> อ่าได้ได้
ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก ไอ้ขอโทษขอโทษเอาใหม่ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ดเบอร์ผมนะเพื่อผมจะได้แชร์พิกัดให้แต่ราคาไม่ต้องคุยกับผมให้คุยกับพ่อกับแม่ได้เลย
อ่า อ่า
อ่าเพราะผมไม่ได้ยุ่งราคานะครับผมทำหน้าที่คือแชร์พิกัดให้เฉย ก็ขออวยพรเนาะให้คุณพ่อขายดีเอ้ยไม่ใช่ขายดีขายเร็วอ่าเพื่อคนซื้อเนี่ยจะได้มาซื้อที่ดีๆแปลงนี้ไปครอบครองแล้วก็คุณพ่อจะได้ย้ายไปอยู่กับลูกกับหลานนะพ่อเนาะ
อ่า <laughs> ได้ได้ได้ ครับ
อ่าเอาใจช่วยนะคุณพ่อนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ